ก็การสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย JinGa JunRay นะครับและตอนนี้อยู่รายการเอเวเกอร์เกมเมอร์ทีวีนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม League of Runeterra นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมการ์ดจากทาง Riot นั่นเองนะครับผมซึ่งเปิดมาได้เมื่อเที่ยงคืนนี้เองฮะเปิดมาได้เมื่อเที่ยงคืนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้วนะครับที่ผมปั่นเล่นLeague of Runeterra นะครับซึ่งหลายๆคนก็ไม่คาดคิดว่าแบบโอ้จะได้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้แบบมาเล่นอันนี้โหวตนะครับโอเคไว้ที่หลังเนาะแล้วก็ยังมีประกาศพิเศษจากทางลีกอีกนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้เล่นไปประมาณครึ่งหนึ่งของเนื้อเรื่องแล้วนะครับยังเหลือเนื้อเรื่องอีกบางส่วนที่ยังไม่สามารถไขมันได้นะครับหรือไม่สามารถเล่นมันได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของการเรนและคาตาลีน่านะครับแล้วก็ตัวนี้ผมลืมชื่อนะขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ได้แบบเล่น LL แบบเสพขนาดนั้นนะครับ แล้วเจอกับดาเรสเอสเรียวกับจิงส์นะครับและยาสโอะกับ ตัวนั้นนะฮะ <laughs> โอเคครับแล้วในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการผ่านด่านนะครับไม่เชิงสอนนะครับก็จะเป็นบอกวิธีการผ่านด่านแต่ละด่านนะครับเพื่อเอาของรางวัลนะครับผมในแต่ละอันนะครับซึ่งจะมีตันยัน silver แล้วก็ complete เลย compoint ใช่ไหมมันอ่านว่า compoint ใช่ไหม นะฮะเข้าตัวอังกฤษไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะมีของรางวัลประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็เก็บใกล้ครบแล้วแต่ว่าบังเอิญมันไม่ผ่านด่านพวกนี้สักทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสอนเล่นตัวละคร สายแต่ละสายนั่นเองนะครับผมเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยฮะที่ผมจะมาเล่นนะครับผม ในแต่ละด่านนะครับผมจะไม่ขออธิบาย skill นะครับผมแต่ก็จะพูดเท่าที่ตัวเองรู้นะครับว่า skill นั้นเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับและแต่ละสายนั้นเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับก็จะพูดตามที่ตัวเองเข้าใจนะครับใน League of Runeterra นี้นะครับเป็นคนไม่เก่งอังกฤษนะขออภัยนะครับ โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายทะลวงเกราะระเบิดนะครับแล้วก็ champion point นั่นเองนะครับ สายทะลวงระเบิดมันจะดีที่ว่ามันจะต้องมีถังระเบิดคู่ใจมาอันหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เจาะเกราะครับวางมาครับ summon ถังระเบิดฮะ item ติดตัวครับคือปืนนะวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยครับ ขอยิงหน่อยหนึ่งนัดครับแล้วก็จะกระจาย damage ไปยัง Nexus ด้วยนะครับ เยี่ยมฮะ โอเคครับแล้วก็ตีปิด job ไปนะครับสำหรับเกมแรกอันนี้นะฮะผ่านง่ายๆนะครับด่านนี้ โอเคครับไปต่อกันที่รอบ2เลยครับ รอโหลดครับ โอเค รอบ2นี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ คอลงมาฮะ ปึ๊บ summon ถังมาครับ เสร็จแล้วครับ ก็เอาตัวนี้ไปลงสนามเลย ก็ไปลงสนามเลยก็ได้ฮะเอาไปลงสนามเลยก็ได้ครับ แล้วก็ summon อันนี้เอามา attack ถังนะครับ โอเคครับ ก็เริ่ม battle เลย แล้วก็ถังระเบิดนะแปะเข้าให้ ตาย all board ครับ แล้วก็ตีเข้าไป5 damage ครับนี่คือสายถังนะครับเน้นถังอย่างเดียวนะครับ ถ้ามีถังอยู่ใน field ก็สามารถทำ combo ได้นะครับ กับนัดปืนนั่นเองนะครับ ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับสายนี้นะฮะสายโจรสลัดนะฮะ โอเคครับ มาในส่วนของรอบนี้ตูเรานี่เก่งเหลือเกินนะครับ อันนี้มันบอกให้เราใช้ sneaky นะครับ ก็คือถังระเบิดพวกนี้นั่นเองนะครับ ในการจัดการ พวก summoner พวกนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะอัดถังระเบิดไปเรื่อยๆนะครับ คูณถังระเบิดปีกฮะ คูณเข้าไป คูณเข้าไปคูณ4แล้วครับ แล้วเราก็คูณต่อไปอีกรอบหนึ่งฮะ คูณไป คูณไป พอคูณเสร็จแล้วครับ ก็ทำการส่งแชมเปี้ยนลงสนามครับ และ attack เลยครับ แชมเปี้ยนจะทำการจุดถังระเบิดครับ เพื่อยิงทำลาย all board ทั้งหมดนะครับ แปะแปะแปะ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผม และได้รับความเสียหายไปที่ Nexus ด้วยนั่นเองนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่านแรกง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องทำอะไรมากฮะ แล้วก็ได้ point ตรงนี้ไปด้วยนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้นะครับ เพราะผ่านแล้วเลยไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้เพิ่มก็ต้องไปเล่นด่านพวก point ที่ยังไม่ผ่านนะครับ ต่อไปครับ ขึ้นมาด่านต่อไปเลยครับ เราก็จะผ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุดที่ด่านใดด่านหนึ่ง และไปต่อกันอีก part หนึ่งนั่นเองนะครับ ตอนในส่วนของด่านนี้นะครับ ก็ยังไม่พ้นโจรสลัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็จะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ โอเคฮะ อันนี้เป็น hook นะครับผม สายโจรสลัดมี hook ด้วยนะฮะ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ ก็น่าจะรู้กันนะครับ ลงมาครับ จิ้ม hook ไปหนึ่งทีครับ ติดสัญลักษณ์ hook แล้วนะครับผม ภารกิจนี้นะครับก็คือให้เรานำแชมเปี้ยนศัตรูนะครับ มาบล็อกกับตัวที่ติด hook นะครับ ก็คือตัวติด hook จะลากไปฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะฝั่งนี้ก็ได้ จะสังเกตดีๆครับ จะมีด้านสีฟ้าขึ้นนะฮะ พอเราติด hook ไปแล้วจะลากมาที่ใครก็ได้นะครับ ก็คือฝั่งนั้น Nexus เขาเหลือ4แล้ว เราก็ต้องเอาตัว point 4มาตี ฉะนั้นเราก็ต้อง เอามาคู่ตัวนี้ให้มันบล็อกกันนะครับพอมันบล็อกกันแล้วเราก็จะผ่านชิวๆไปได้นะฮะนี่เรียบร้อยครับผม โอเคฮะผ่านเรียบร้อยครับ โอเคครับมาอีกด่านหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็น hook เหมือนกันครับ เหมือนเดิมครับ เราจิ้ม hook ไป1ตัวแล้วครับเราก็ดึงล่าลงมานะครับตัวนี้มี skill hook อยู่แล้วครับลงมาก็ติด hook ได้เลยฮะ hook ลงมาครับแล้วก็เปิดตัวนี้ไป4 damage ครับตีชิวๆแล้วก็ชนะไปแบบง่ายๆสบายๆฮะ เรียบร้อยครับผ่านฉิวเฉียดฮะ victory win ทันทีครับ โอเคครับมาด่านต่อไปเลยครับไม่เสียเวลาไม่รอช้านะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นเวนเลยฮะแต่ก็ไม่ใช่เวนเนาะ โอเคครับ มาดูกันว่าด่านนี้จะเป็นอะไรนะครับผมก็ยังอยู่อันนี้ไม่ได้อยู่ในหมวดของโจรสลัดแล้วนะครับก็ออกมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skill ตานกนะครับผมในหมวดส่วนของด่านนี้นะครับเป็นตานกก็คือแบบส่องดูอนาคตอะไรอย่างนี้นะครับ มี hook ด้วยนะ โอเคครับ ภารกิจคือ ส่งลงมาแล้วก็ ฮุกติดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สักครู่นะฮะ ทีนี้เราดูอนาคตได้ฮะดูอนาคตไปก่อน นะครับ ฮุกมาติดตัวนี้เลยนะครับ แล้วเอาเวนตีไปก่อนหนึ่งที โอเคฮะแล้วเราก็ลงมาอีกรอบหนึ่งครับ ฮุกเหมือนเดิมครับตีได้2รอบนะครับ สำหรับตัวที่มีสัญลักษณ์อัศวินเมื่อกี้ สัญลักษณ์เหมือนดาบนะครับเหมือนจะเป็นเอฟเฟกต์ตีได้2รอบนะครับ ถ้าเอฟเฟกต์ผมบอกผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคครับมาในส่วนของด่านนี้ครับเป็นตัวผู้รู้อนาคตนะครับผม เราก็เปิดตัวนี้ลงมาบนสนามครับซึ่งตัวเอฟเฟกต์ของตัวนี้นะครับจะช่วยสนับสนุนจาก แนวของ แนวเขาเรียกว่าแนวยังไงเอ่ยแนว base ผมขอเรียกว่าแนว base แล้วกันนะครับ base นะครับก็จะอยู่แนวด้านหลังตรงนี้นะครับจะสนับสนุนด้วยการเป็นใช้ลูกปืนนะครับเรามองอนาคตเห็นไหมมันจะมีหลุมตรงนี้อยู่นะครับซึ่งจะเป็น skill ของเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเราจะตีได้2รอบนะครับถ้ามีสัญลักษณ์ของอัศวินตัวนี้ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเรามาเริ่มดูเลยปึ๊บ ช่วยสนับสนุนครับ โอเคฮะ ตีไปหนึ่งที โอเคกลับมาครับอีกทีหนึ่ง รอบนี้เราปิดจ็อบเลยครับ
I've got us covered.
ไม่เป็นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะปิดไปเลยครับ ตีสนับสนุนตีเน็กซัสไปหนึ่งทีเอาเด็กตีไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยฮะผ่านฉิวเฉียดไปอีกด่านหนึ่งแล้วครับ โอเคครับมาที่ด่านต่อไปครับดูสิครับว่าจะเป็นอะไร สำหรับในรอบนี้นะครับก็เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรมากครับ ทีมสนับสนุนจากด้านหลังครับ ก็คือจะเป็นมิสฟอร์จูนนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนด้านหลังนะครับ
It found you.
โอเคฮะสนับสนุน
Cover me, Crackshot. You got it, Captain.
แล้วเราก็ส่ง2ตัวขึ้นไปข้างหน้าเหมือนเดิมครับ ตัวฮุกนะครับเราก็ฮุกตัวนี้ลงมา ติดตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วที่เหลือก็ ลงไป battle เลยครับเพราะเรามีตัวสนับสนุนจากด้านหลังนะฮะและเราสามารถตีได้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ โอเคครับเราก็ตีรอบอันนี้รอบท้ายแล้วก็ตีแล้วก็เอาไปหมดอทีมเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับดึงฮุกมาตรงนี้ ฮุกมาโอเค แล้วก็ใส่ไปอีกรอบนึงครับ ทำทีละ1 damage นะครับสำหรับ skill ของมิสฟอร์จูนนะฮะ แล้วก็ผ่านไปอีกด่านหนึ่งแล้วครับ victory ครับ
Fortune smiles.
โอเคฮะไปต่อเลยครับยาวๆเลยฮะ มาที่ด่านนี้ครับ ด่านนี้เหมือนจะเจอกับเฮอร์คิลิมหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่เป็นตัวที่ไม่เคยเห็นนะแต่รู้สึกว่าจะอยู่ประเภทของพวก สัตว์น้ำนะครับเล่นยากเหมือนกันอันนี้ก็ใช้เวลาผ่านนานเหมือนกันนะยอมรับเลยนะครับ แต่ไม่เท่าของดาเลียสนะฮะเดี๋ยวก็เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับมาแล้วไม่ใช่เฮอร์คิลิมนะ แต่เป็นทางของเกาะมรณะนั่นเองนะครับ โอเคครับด่านนี้จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนโจรสลัดแต่ก็ไม่เชิงโจรสลัดนะครับ ซึ่งด่านนี้จะเป็นเกี่ยวกับของพวกชำรุดชำร่ายนะครับก็คือจะเป็น summoner ที่แบบว่า ต้องเห็นตายก่อนถึงจะบวกพลังนะครับ อันนี้เราก็ส่งปืนไปก่อน ให้เห็นตาย2ตัว โอเคครับปึ๊บ ยิง แปะเข้าให้ โอเคครับ เมื่อเห็นตายแล้วครับ ตัวนี้ลงมาจะได้เอฟเฟกต์ buff เพิ่มนะครับ วิ่ง บวก3ครับ แล้วเราก็ตีปิด job ไปเลยครับ เป็นอันจบเกมแรกครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ job 2ครับ job นี้เหมือนเดิมฮะ ใช้ skill นี้ กินครับ ขออนุญาตกิน แล้วก็ต้องกินอีกตัวด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน กินครับ ปึ๊บ สอย Nexus เข้าไป ได้5ครับ ตัวนี้ลงมาครับ ได้เงินเพิ่มบวกเป็น5เท่าเหมือนกันครับ ก็ลงมาเสยคางไปได้เลยฮะ ฟรีๆไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยฮะ ผ่านไปได้ครับอีกด่านหนึ่งนะครับ ต่อมาครับเป็นด่านสุดท้ายแล้วครับ โอ้ ด่านสุดท้ายนี้ก็คือจะลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่เราจะเอาตัวนี้ลงมาก่อน นะครับ ตัวนี้จะไม่มีอะไรมากครับ เราแค่ส่งตัวนี้ลงมาเฉยๆนะฮะ เอามาตีเลยครับ ไม่ต้องรอ ตีได้เลยครับ โอเคครับ ปึ๊บ เพราะว่าผมไม่รู้เอฟเฟกต์ของตัวนี้นะ แต่ว่าพอตัวนี้ลงมานี่คือวงแตกนะครับ แตกหมดเลยฮะ เหมือนเห็นตายก็คือ skill ออกเลยครับ เรากดยิงได้เลย กดยิงได้เลยฮะ โอ้ย แรงมากครับตัวนี้ ถ้ามีไว้ครอบครองคือโกงจัดๆนะฮะ จิ้มรัวๆนี่ยิงยิงยิงเอาเลยนะครับ คือจริงๆมันก็ยิงได้ตาม HP หรือว่าตัวละครที่อยู่ในแถบ base ของอีกฝ่ายนะครับ แต่อันนี้ผมกดหมดหลอดเลย มันก็เลยยิงออกมาหมดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับ มาที่ด่านต่อไปกันเลย นี่ของรีซินนะครับ นี่เรามาที่ด่านนี้เฮอร์คิลิมนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนเฮอร์คิลิมนะฮะ เห็นมันทรงคล้ายๆนั่นเองนะครับ เล่นยากครับ ด่านต่อไปก็เริ่มเล่นยากขึ้นเรื่อยๆครับ เงื่อนไขการผ่าน เงื่อนไขการ combo skill ก็เริ่มยากขึ้นไปอีกนะครับ ในบางช่องนะครับ อาจจะอธิบาย skill อาจจะอธิบายการเล่นนะครับ แต่ของผมก็ <laughs> ตกอังกฤษนะฮะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเพื่อภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็จะพยายามสื่อสารให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับ อันนี้มาในด้านของพวกประเภทแมงมุม หรือว่าพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแบบประเภทยังไงเอ่ย ขออภัยนะครับ ติดขัดเหลือเกินกับการเรียกชื่อของพวกตัวละครพวกนี้นะฮะ อันนี้ความสามารถอะไรเอ่ย อันนี้คือ Q1 draw 2 นะครับ เราก็จะ draw การ์ดขึ้นมา Q อันนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อย draw การ์ดขึ้นมา draw การ์ดขึ้นมา2ใบ โอเคครับ แล้ว2ใบนี้ก็จะบวกพาวนะครับเป็น14เท่าครับ โอเคครับแล้วเราก็ส่งเข้าสนามครับและ Attack เลยครับ เป็น14เหมือนกันครับเรียบร้อย อันนี้จะเป็นสายเน้นสังเวยเพื่อเพิ่มพลังนั่นเองนะครับ ก็สังเวยไปเถอะอะไรประมาณนั้นนะฮะ คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ โอเคครับรอบนี้เป็นรอบของการเปิดกล่องครับเรา call monster ออกมาครับ monster skill เปิด3แล้วก็เผาทิ้งนะครับ โอเคอีกฝ่ายไม่ทำอะไรครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับเอากล่องลงมาเปิดสมบัติเผาทิ้งครับ เมื่อตายครบจำนวนแล้วก็จะบวกพาวนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาลงสนามเลยครับไม่ต้องรอนะครับ แล้วก็ตีแม่งเลยแปะ แปะแปะเรียบร้อยก็ผ่านเรียบร้อยนะครับไอตัวอีกตัวนึงใบมือคือไม่ต้องใช้เลยนะฮะ คือเด็กนี้คือเน้นสังเวยอย่างเดียวนะครับสังเวยเพื่อให้ได้พลังมานั่นเองนะครับ ได้คอมโบที่น่าตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ โอเคครับได้ถังมาอีกแล้วเหมือนเดิมครับเผาถังทิ้งเลย นะครับเผาถังทิ้งเลยเพราะนอติลุสเดี๋ยวจะกด skill นอติลุสด้วยนะฮะแต่แม่งไม่เหมือนนอติลุสเลยมันคือตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรไม่รู้นะฮะแต่มันทรงคล้ายๆนอติลุสนะครับ แล้วก็เผากล่องไปอีกนะครับ เพื่อให้ skill ของนอติลุสทำงานนะ ขออนุญาตเรียกว่านอติลุสนะฮะขออนุญาตนะครับ แล้วก็บวกอัปเกรดร่างครับ พอครบเงื่อนไขแล้วก็จะอัปเกรดร่างขึ้นมานะครับ แวบบวกพาวครับแล้วก็ติด skill เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยภาพหลอนอะไรประมาณนั้นมันก็คือ skill ขับไล่นะครับ ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถบล็อกได้นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็กินตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นปลาก็กินตัวนั้นเข้าไป เปิดช่องเปิดช่อง โอเค เมื่อเรากินตัวนั้นไปแล้วฝั่งนั้นก็จะไม่เหลือตัวบล็อกแล้วครับ เราก็ลากลงไปตีให้หมดเลย ตีแม่งเลย ไปแล้วก็ attack เลยครับ มีปลาจระเม็ดหลากสีเอามากินนะครับ อีกฝ่ายไม่สามารถบล็อกได้ด้วยนะครับเพราะติดสถานะหวาดกลัวนะครับ หวาดกลัวเต็มบอร์ดเลยเมื่อกี้นะฮะโอเคฮะ ก็ผ่านมาแล้วครับอีกด่านหนึ่งนะฮะ แต่ก็ยังไม่ได้ XP นะครับแหมเศร้าเศร้าวันนี้เศร้า โอเคครับไปด่านต่อไปเลยครับไม่รอช้าครับ ต่อไปเป็นด่านนี้ครับลีซินนะครับผม แวบ โอเคครับ มาในส่วนของทางของรีซินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นยากมากๆเลยครับเล่น ยากแบบยากยากพอสมควรเลยฮะ วิ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วก็ใช้ skill summon ครับ เตะไปหนึ่งทีเพื่อ summon ครับ แปะ โอเคครับเรา stun เขาแล้วครับตอนนี้เขาติดหมื่นเราก็ตีเขาได้เลยฮะ แปะแปะสวยงามครับ โอเคครับมาในส่วนของอีกด่านหนึ่งครับ รอบนี้เป็นการ summon เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็น summon คนละแบบนั่นเองนะครับ ก็ call ตัวลงไปนะครับปึ๊บและได้ของมาได้ point มา3 point ครับเป็น point แบบเปิดฟรีนะครับแล้วก็ใช้ skill นี้ สังเวย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่เรียบเรียง skill ใหม่นะฮะ อ่ะสังเวยไป วืบ โอเคครับลินซี่ โอเค <laughs> พูดลิ้นพัน กระตุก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 โอเคครับไปต่อเลยครับกด skill อัญเชิญตัวนี้ลงมาครับ แวบ ลีซินยังไม่พัฒนาร่างนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวไฟเข้ามาครบแล้วครับลีซินก็ดึงมาอีกคู่นะครับ แล้วก็จัดเลยฮะเคาะไป4 damage ครับ เรียบร้อย ขออภัยในการอธิบายไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ลิ้นพันด้วยนะฮะขออภัยนะครับ แต่ก็จะพยายามสื่อสารมาแบบ entertain ให้ดีที่สุดนะฮะ โอเคครับด่านลีซินผ่านไปแล้วไปด่านต่อไปกันเลยครับ ด่านอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตหา โอเคครับมาด่านนี้ต่อครับ สายลีซินเหมือนจะเป็นสายเรียกแบบว่าไม่ต้องจ่าย cost ในการเรียกนะครับแค่มีเวทมนต์ก็ดึงตัวที่มี cost สูงมาได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเน้นแช่แข็งนะครับ แค่คุณแช่แข็งเขาได้ก็ชนะแล้วนะครับ แช่แข็งจบเทิร์นครับ ตีไม่ได้กับเราชนะผ่านเรียบร้อย โอเคครับ เราทำเหมือนเดิมฮะ แช่แข็งนั่นเองนะครับ แช่แข็งเหมือนเดิม แล้วก็ skip block ไป เขาก็ตีเราไม่ได้เหมือนเดิม ผ่านฉลุยอีกแล้ว ง่ายๆเลยครับประดานนี้ โอเคครับ มาหลังๆก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วฮะ อันนี้ kill เหลือ0 point แล้วก็ win นะครับ และอันนี้ skill เป็น freeze เห็นถูกแช่แข็ง ทำ skill ใส่นะครับ เราก็แช่เข้าไป แช่ อันนี้เราก็ แช่ และเราก็ปา skill สุดท้ายไปครับ เพื่อทำลายตัวที่แช่น้ำแข็ง all board นะครับ แล้วก็ตาย แล้วก็เราก็สบายๆแล้วครับ ตี3 damage เข้า และจบฮะ ง่ายมากครับ victory งามๆงานนี้ เน้นแช่แข็งอย่างเดียวครับ ด่านเมื่อกี้ ต่อไปครับ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ผ่านไปแล้วเนาะโอเค แล้วก็มาอันนี้ครับ โอเค รอบนี้เราได้เป็นฝ่าย Attack ก่อนนะครับ รอบนี้จะเป็นด่านเกี่ยวกับการสังเวยนะครับผม แต่อันนี้เราเป็นแบบโถมตีไง ก็โถมตีไปเลยนะครับ โถมตีไปเลย ชนะครับ แล้วก็ N ชนะเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับด่านเมื่อกี้ก็คือตัวลูกสมุนเมื่อกี้คือแบบตาย ตายไปเลย AR ก็ตายนะครับ เฮ้ยมันไม่ได้ อันนี้ summon นะครับ ตายแล้ว summon อันนี้ บวกพาวนะครับ ลงไปเลย โอเคแล้วเราก็ ตี
Kinku hold fast.
แล้วก็ตีเลยครับ แปะ แล้วเราก็ได้ตัวละครใหม่มาฮะ แล้วเราก็ใช้เวทนี้ครับเพื่อเอา Attack Phase กลับมาครับ เพราะเมื่อกี้เรา Attack Phase ไปแล้วครับเราก็ต้องข้ามไปเป็น Defense นะครับแต่นี้เราขโมย Attack Phase มานะครับ โอเค นะครับ ไป ตกใจนะว่าเปิดผิด
Defy and resist.
อะผมเล่นผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ อ้าวเล่นผิดจริงด้วยนะฮะขออภัย แหมทำเสียเวลาเลยนะครับเมื่อกี้ ขออนุญาตเราใหม่นะครับ โอเคฮะอันนี้เรามาก็บวกพาวให้ก่อนนะครับ จะได้ตีเข้าๆนะฮะแล้วก็ไปจัดไป รอบนี้ไม่พลาดนะฮะ ขอตีหน่อยแปะเข้าให้ แล้วก็ ขอ Attack Phase กลับมานะครับ เรียบร้อย Attack ครับ ปิดจ็อบสวยงามครับแหมทำเสียเวลาไปเลยเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับ ในรอบนี้นะฮะรอบนี้ง่ายๆครับเราซัมมอนตัวนี้ลงมาก่อน นะวืบ
Playtime.
แล้วเราก็เอาเวทอันนี้เพื่อซัมมอนตัวละครที่เหลือออกมานะครับ ตัวนี้นะครับความสามารถของตัวนี้ก็คือถ้าเห็น minion ในทีมตายนะครับก็จะสร้างความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่งหน่วยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะลงตัวนี้มาที่หลังนะฮะ เพื่อมากินตัวนี้ครับตัวนี้บอกเมื่อตายจะ summon monster ออกมา1ตัวนะครับ ตอนนี้เราสร้างความเสียหายให้ Nexus เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นการวางหมากนะครับแล้วก็จะค่อยๆวางทีละตัวนะครับ วางเว้นช่องไป เว้น เว้น เว้นให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัว damage หลักนะครับไม่งั้นเราจะตี Nexus เขาไม่ได้นะครับเพราะยิ่งทีมเราตายเรายิ่งทำ damage ใส่ Nexus เขานะครับแปลว่าตัวนี้ต้องอยู่ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับถ้าตายก่อนมันจะไม่ยิงให้นะฮะเนี่ย โอเคครับ เริ่มเลย ตี ยิง Nexus ครับ ตี ยิง Nexus ยิง Nexus ตี เมื่อตัวพวกนี้มันตายมันก็เมื่อไอตัวพวกนี้คือเมื่อตีแล้วตายนะครับ มันก็จะยิง Nexus ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ ชนะ เรื่อยๆเลยฮะ สายความตายก็เป็นอีกสายหนึ่งที่โกงเหมือนกันนะครับ โกงจริงๆนะฮะ คือเอะตายก็ยิง damage ได้เลยนะครับ ถ้ามีตัวเล่นตัวนั้นนะฮะ ก็จะเน้นยิง damage นะครับ เป็น combo ที่สุดสุดแปลกๆนะฮะ โอเคครับ